แม่บอกให้เรียกพ่อ แม่บอกให้เรียกพ่อ
แม่
เรียกพ่อสิลูก
แม่ทำไมแม่ทำอย่างนี้กับหนูอะคะ แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ ฮะ ถึงหนูเป็นแบบนี้หนูไม่ได้เป็นผู้ชายให้แม่ ทำไมแม่ไม่รักหนูแม่ไม่รักพ่อแล้วเหรอแม่ครับ
แม่บอกให้เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เจ็บเรียกพ่อ
มันจะไม่มีใครมาแทนที่พ่อของหนูได้
เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เฮ้ยคุณครับ ใจเย็นๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่เรียกก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะอดทนรอเขา
ให้ตายยังไง หนูก็ไม่วันเรียกคุณว่าพ่อ
นางลูกไม่รักเลยเรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
มันดียังไงแม่หนูไม่เรียกหรอก
แม่บอกให้เรียกพ่อ
หนูไม่เรียกหนูมีพ่อแค่คนเดียวหนูไม่เรียกมันว่าพ่อ
เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
ใช่ แม่อยากให้หนูเรียกพ่อ หนูก็จะทำตามที่แม่
ดังๆเรียกพ่อดังๆดังๆเร็ว
แม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับหนูแบบนี้ แม่ไม่มีสิทธิ์
เจ็บ เรียกพ่อบอกให้เรียกพ่อเขาจะไปแล้วเนี่ย
พ่อพอใจยังคะ
พ่อใจอะไรอะฮะ
ก็เขาจะมาแทนที่พ่อของหนูอะ
แทนที่บ้าอะไรล่ะ ไปเรียกพ่อมา นายธนาคารเขาจะให้เซ็นกู้บ้าน บ้าปะเนี่ย
นี่เซ็นบ้านถึงก็ต้องร้องห่มร้องไห้ตบตีกันขนาดนี้เลยครับเนี่ย ผมคิดว่าบ้านคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรือว่าที่บ้านเรียนการแสดงหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
นะฮะ
ที่แม่ให้เรียกพ่อคือให้หนูอะไปตามพ่อ
ไปเรียกพ่อมาเขาจะเซ็นกู้บ้านเขามีเวลาให้นิดหน่อยดิบ่ายโมงเขาไปแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วที่แม่บอกว่าแม่จะมีใหม่คือ
บ้านใหม่แถวสะพานใหม่ไง โอ้ยคืออะไรมึงดูโวยวายมากเลย
หนู ก็หนูเข้าใจผิดอะนึกว่าให้แม่ให้เรียกเขาว่าพ่อ
ไปเรียกพ่อมาเซ็นสัญญา
นึ กว่าแม่จะมีผัวใหม่ไงสิ
ไม่หรอกครับเพราะว่า ผมว่าผมหาได้ดีกว่านี้นะฮะ ผมคงไม่อะไรกับตรงนี้
คุณวิเศษวิโสจากไหนคะฮะหน้าประจวดอย่างคุณเนี่ยฮะวิเศษวิโสเหรอคะ
จ้า
คุณเรียกผมว่าอะไรนะครับ
ประจวดค่ะ
กับ
คุณประจวดไม่ใช่คุณสิทธิเดชคุณสิทธิเดช รู้ เดี๋ยวมันก็กู้ไม่ผ่านหรอก
เขาชื่ออะไรนะคะ
พระสิทธิเดช
คุณประสิทธิเดชครับ
ขออภัยด้วยนะคะ
จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับในคลิปนี้ <laughs> เรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิลูก ผมเอาตัวอย่างคลิปนี้มาให้คุณดูเพราะอะไร เพราะอันนี้คืออีโก้ครับ อีโก้จากความไม่เข้าใจ อีโก้จากความเข้าใจไปเอง <laughs> และอีโก้จากการอยู่ในโลกความคิดของอีโก้ มันเป็นอย่างนี้ มันทำให้มนุษย์ ไม่เข้าใจกัน <laughs> ทำให้มนุษย์มีเรื่องมีราวมีปัญหาขัดแย้งกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ แม่บอกให้ลูกไปเรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิลูก อีโก้นะครับ มันมาจากภาษา มันเป็นความคิดและมัน แสดงออกผ่านภาษา แม่บอกให้เรียกพ่อสิลูก อันนี้ก็เป็นอีโก้ในแม่ ทำให้แม่เข้าใจว่าเรียกพ่อสิลูกเนี่ยลูกจะเข้าใจ พอเวลาลูกได้ยินว่าเรียกพ่อสิลูก ลูกก็มีความคิดของ อีโก้ ทำให้ลูกเข้าใจไปว่า คนที่แม่ให้เรียกนั้นน่ะจะมาเป็นพ่อของตัวเองทั้งที่เขาเป็นนายธนาคารที่จะมาให้เซ็นให้พ่อเซ็นกู้เงิน ในการกู้บ้านนะครับ ก็เลยเกิดปัญหากันลูกก็ไม่ยอมเรียกพ่อเพราะรู้ว่าเขาจะมาเป็นพ่อนะครับ ส่วนอีแม่ก็บอกให้เรียกพ่อเรียกพ่อ อีโก้ในแม่นะครับ ให้แม่พูดออกไปผ่านภาษาว่าเรียกพ่อสิลูกอ่ะอีโก้มาผ่านภาษาแล้วอ่ะทีนี้อีโก้ในลูกมาทางลูกผ่านความคิด ลูกเข้าใจว่าเขาจะมาเป็นพ่อใหม่ ก็เลยเกิดปัญหากัน อันนี้แหละครับเป็นอีโก้ในแต่ละคนอีโก้ในแม่กับอีโก้ในลูกทำให้แม่กับลูกก็ต้องตบกันในคลิปนี้ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคนนะครับ โดนอีโก้เล่นงานอย่างนี้ตลอดทำให้มีความขัดข้องหมองใจ ไม่เข้าใจกันเลิกลากันเลิกแล้วต่อการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันทำแต่เรื่องน่า เศร้าเรื่องอัปปีเรื่องจันไรเรื่องที่ไม่ดีให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งแหล่ก็เพราะว่าอีโก้นะครับ มันมาจากภาษานะครับแสดงออกทางภาษาและมันก็เป็นความคิด แต่ละคนที่มีอีโก้ล่ะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีความเข้าใจกัน เพราะอีโก้มันเล่นงานมนุษย์อย่างนี้ อันนี้นะครับเป็นอีโก้ที่มากับภาษา และเกิดมันทำให้แม่คิดว่า ลูกเข้าใจ และลูกก็เข้าใจไปเองอีกประเด็นหนึ่งทำให้เกิดปัญหา อีโก้มากับภาษาเนี่ย วิธีการที่เราจะแก้คือเราจะต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกหลัก ถูกต้องให้มีประธานกิยากรรม มีต้นสายปลายเหตุ มีจุดประสงค์ มีวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน แม่ต้องบอกไปเลย ลูกเนี่ยนะ คนนี้เป็นใคร เขาจะมาทำไม แล้วให้ลูกเนี่ยไปเรียกพ่อมาให้พ่อมาทำไมเพื่ออะไรต้องอธิบายอย่างนี้ให้เคลียร์คลัดเพื่อให้ลูกเข้าใจ ได้ชัด ในการที่ลูกจะเข้าใจนะพอแม่บอกมาปุ๊บลูกก็ควรที่จะ บอกว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจว่าอย่างไรด้วย เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันกับแม่ แล้วพอความเข้าใจตรงกันปุ๊บก็จะได้ดำเนินการ ลูกเขาจะได้ไปตามพ่อมาให้มาเซ็นเอกสารให้มาเสร็จสิ้นแล้วเสร็จ เราต้องเป็นอย่างนี้ครับ การที่เราใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นผลทำให้เกิดที่มาของอีโก้ ถ้าเราต้องการที่จะขจัดหรือลดอีโก้ในตัวเรานะครับ เราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องมีต้นสายปลายเหตุ มีประธานกิริยากรรม อย่าพูดสั้นๆ อย่าพูดห้วนๆ อย่าพูด ที่คิดว่าคนอื่นจะเข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจใน คุณ เพราะว่าคุณอยู่ในโลกของคุณคือโลกของอีโก้ อีกคนนึงเขาก็จะเข้าใจไปตามโลกของอีโก้ของเขา เพราะมนุษย์แต่ละคนนะครับใช้ความคิดนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจ ผมแนะนำอย่างนี้คือคุณจะต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ การเข้าใจการสื่อสารน่ะจะต้อง สื่อสารกันให้ชัดเจน ถ้าเรามีความไม่เข้าใจกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอีโก้มันจะทำลายการสื่อสารไป อย่างเช่นแม่เขาสื่อสารไม่ถูกต้องแล้วไม่เป็นหลัก ไวยากรณ์ภาษาไทยแล้ว เขาไม่ได้เริ่มต้นที่ประธานกิริยากรรม ไม่ได้เริ่มต้นที่ต้นสายปลายเหตุ ไม่ได้เริ่มต้นที่ จุดประสงค์เป้าหมายอย่างเงี้ย อันนี้น่ะแม่เขาโดนอีโก้ทำลายการสื่อสารไปแล้ว ถึงให้พูดห้วนๆว่าเรียกพ่อสิลูกเรียกพ่อสิลูก มันก็เลยเกิดปัญหาครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างอีโก้ที่คุณอาจมองไม่เห็นนะครับ ผมพยายามชี้ให้เห็นว่าคนเราเนี่ยครับมันเกิดปัญหาทุกวี่ทุกวันเนี่ยเป็นเพราะอีโก้ <laughs> ยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมได้นะครับ บริจาคผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ